สวัสดีครับ สวัสดีกับบรรยากาศอยู่ดงพี่น้อง บรรยากาศอยู่ดงพี่น้องเว้ย บรรยากาศอยู่ดงพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าอ้อยพี่น้อง ป่าอ้อยแล้วก็มัน นี่พี่น้อง มัน แล้วก็ข้าวพี่น้อง ข้าว คลิปนี้ก็ได้มาเล่นดงพี่น้อง มากินข้าวป่าอยู่ดงพี่น้อง ก็บรรยากาศนี่แหละ นี่คือเถียงนาของอันตายักษ์พี่น้อง ตายักษ์เนี่ย ซื้อลาวซื้อหวานนะเหรอ ตะกินบ่ บรรยากาศ คือเถียงนาอันหยัง โอ้ ฉายา ฉายาตายักษ์วะ ลาวก็ปลูกผักพี่น้อง สวนผักลาว หมากถั่ว ถั่ว สวนผัก นาเจ้าบ่นี่ มาตัวมา คนมันบ่พอคนนี่แหละ
เออ บ่เพิ่น มึงไปหาหยังกันเหรอ
มาเหรอ ถ่ายบรรยากาศดง ขอถ่ายนี่
ก็บอกอยู่ ถ่ายรถ
โอ้ อัน ถ่ายอันหยัง อันหยัง นาหยัง แดนเซอร์แพรวพราว
ลองขอ ขอ
เจอ เจอ
โอ้ มันกัดดอก
เสียขาเลย
บ่
โอ้ หนาวนี่
ส่งไปให้มันบ่
บ่แล้ว ถ่ายบรรยากาศซื่อๆ ถ่ายกินข้าวป่าอยู่เถียงไฮ่เถียงนา ข้อยก็เฮ็ดยูทูบนะ
ถ้าเอาผู้พักง่ายมาให้ ขาวเพิ่มหัน
ส่วนลูกน้องแพรวพราว
เออ
แม่
ไป
แม่ลูกน้อง แม่ตัวเล็กสิ
แม่ตัวเล็กบ่ได้นะ
เออ โอ้ แม่ตัวเล็กสิ
สว่างได้บ่เนี่ยนะ
จ้อยสิ โอ้ สวน จ้อย นาของปัจจุบันนี่มึงก็ไปถ่ายอัน ป้าเข้า
อ๋อ
นี่เถียงนา
ไปอัน ลูกสาวไปเต้นบ่
เออ เถียงนาตัวเล็ก
อ๋อ เถียงนาตัวเล็กอยู่น้อง
สิไลฟ์สดซะก่อน
<laughs> สม
สิไลฟ์คืนเพื่อนละ
สมสวน
สวนแม่ตัวเล็ก
บ่ โอ้ ก็หากำลังสิปลูก กำลังสิขึ้นเนาะ กำลังเริ่มขึ้นมา บรรยากาศ บรรยากาศเถียงนาตัวเล็ก แดนเซอร์แพรวพราวพี่น้อง โอ้ เข้าไปเต้นอยู่จังหวัดใดคู่มื้อนี่ ไปเรื่อยๆ บ่ บ่ โอ้ เขาก็เข้าบัญชีอยู่แล้ว สวน
อย่าเล่นกับเป็นเนื้อนะอยู่บ่ดีเลย
เอาหอยหัวมา
บอกกันมาเลยก็บวชเมื่อคืนไปบอกหัวเมื่อคืนนี่
หัวเด้อ
เอาเรื่องอันคือหมอนั่นแหละ เอาเรื่องว่าอันนะ โตอยู่ฮะ โตบ่ต้องมา ให้นะไปเลยนะ
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้ยาย
ป่นปลาผัด บ่ อันนั้น
ป่นปลาบ่มื้อนี้
กับผัดหมู ผัดหมู ผัดเครื่องในไก่
อ๋อ
ผัดมาแล้วล่ะ
บ่
บัดนี้สิป่นปลาหั่นนี่
อ๋อ ชุดครัวพี่น้องนะ
เนื้อเลย
ชุดครัว ฮะ อะไร
หมอนหัว เดี๋ยวไปผม
ฮะ
กูต่อไฟผม
อ๋อ โอ้ ทีหลังอะไรน้องนะ เสือ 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 ใส่กัวโคเยอะนะ <laughs> ของยังเหลือเจ้าของอยู่นี่ไง <laughs> โอ้ กล้วยหยังนี่ กล้วยต่ำบ่นี่
บ่แล้ว กล้วยแนวนี้ กล้วย
กล้วยน้ำว้าเฮานี่
กล้วยพระราชินี
บ่ ว่ากล้วยต่ำนี่เนาะ โอ้ กล้วยเขาสูงนั่นนี่
กล้วย
โอ้โห น้องท่วมหัวพอ ถ้ามันหักเนี่ยทับ สลบย้อนพวกนี้นี่ นี่คือ เออ โอ้ย มันต้นสูงแท้วะ โอ้ สูงกว่าต้นกล้วยนาข้อยอีก ต้นกล้วยพระราชินีพอสูงนะพอน้อง ก็หาเห็นเลยพี่น้องเนี่ย ต้นกล้วยสูงๆ นะ โอ้ย
เดี๋ยวไปต้องตีไล่แล้ว
คลิปนี้บ่ได้ตัดต่อพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง เบิ่งหาหลัวไปเรื่อยๆ ทางเข้าพี่น้อง
ที่จริงมันมากกน้องดาวเรือง
โอ้ โอ้
เอาเราผักกาด
โอ้ ผักกาดกินกับลาบพี่น้อง โอ้ ผักกาดไปกินกับลาบ โอ้ กองเนี่ย เบอร์เยอะหนึ่งกินเบอร์เดียวก็บ่เบิด ปก ค่อยกะถ่ายแบบมากินข้าวป่านะ นำไฮ่นำนาจังซี่แหละ ค่อยถ่ายนะ อยู่กลางบ้านก็บ่ได้ถ่ายเด้ บ่ได้ถ่ายซุ่มสี่ซุ่มห้าได้หว่า ถ่ายแบบมากินบรรยากาศแบบนี้นะ มักบรรยากาศแบบนี้
มาเอง คือบ่มาแต่ต้นลงมือเจ้าเข้าปะ
มาบ่บอกเลย
โอ้ยว่าคนมันก็มาเลย
ค่อยมักถ่ายบรรยากาศจังซี่แหละ
คนก็นั่งอยู่ที่ทนมาหาคนมาแน่ มาแต่ผู้เดียว ที่ทนไปเอิ้นหมู่ก็บ่ไป
คือบ่พออยู่บ่พอ
ไหนบ้านภาษาวานก็คือพอเพชร
แล้วมันคือพอเนาะ คำหนึ่งว่าเมียซื้อ คำหนึ่งว่า
เนาะ ต่อไปสายนี่
นี่นะถอมันก็เลยอ้างเลย บ่อ้างเลย มันไหลออก
เอาไปหดสวนดิ
เออ สู้ไปสิ
โอ้
เออ
โอ้
นี่แหละ เพียงน้ำออกหลายๆ มันก็ออก
คือ
อันนี้ก็อย่างว่าเนี่ย อันนี้เขาต่อสูบซะซื่อๆ ดิ เวลาเขาอยากใส่ทางนี้ เขาก็ปลดทางนี้ออกไปสูบทางนี้
ข้อยจะเฮ็ดจังซี่อยู่ ซื้อท่อมาแบบนี้อยู่ สูบเอา
ไปเบิ่งมันทางออก
บ่ อ๋อ เห็น เห็นอยู่
บ่ น้ำไหล บ้องไหลพุ่น
บ่ โอ้ โอ้ เอาไว้ซะอ่างติ มันก็ออกแล้วเนาะ เจียวอยู่พี่น้อง บ่ โอ้ เฮาสูบไป โอ้ ก็เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดนะ เดี๋ยวนี้ข้อยกำลังเฮ็ดแปลงเดี๋ยวนี้ แปลงผักอยู่ข้างหน้า ข้อยกำลังตากแปลงไว้เดี๋ยวนี้ ตากดินไว้
มึงเอาท่อ
เออ
ท่อมาสูบซะตัวนี้มันบ่กะ เฮาอยากโลดท่อก็ไปสิ สูบ สมมุติว่ามึงมีหลายมุม มึงก็เอาสามสองตามา สามตามาใส่ปุ๊บ มึงก็เอาต่อสูบตัวนั้น ปล่อยไปตัวนั้นน่ะนะ ก็สิว่ามึงอยากสูบ มึงมีเงินซื้ออันนั้นก็
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ก็ได้
ข้อยมีอยู่แผงหนึ่ง ข้อยต้องการอีกแผงหนึ่งเดี๋ยวนี้ เพราะว่าแผงหนึ่งมันค้อยนะ ต้องอีกแผงหนึ่งนี่มันสิแฮงอยู่
ว่าพูดที่จริงนี่ ว่าพื้นนี่บ่ มันบ่คือเฮาสูบแล้วมันจังม้วนน่ะนะ คือหมู่มากันยัก
เออ
เออ ที่อันนั้นที่มันเป็นของแบบว่ามันเป็นของอันง่าย อันนี้เป็นของเฮา มันเป็นของโบราณ อันว่าเฮายกไปสินะ ก็ว่า
นั่นแหละคนเบิ่ง โอ้ เก็บผักกาดกับป่นแล้วพี่น้อง กาดพุ่น
มันนี่หมดที่จริงบ่ มาด้านคอมมันนี่นะ ถ้าลูกเอเอานะลง กูสิไปสูบให้มึงถ่ายอยู่นั่น
บ่
มาด้านคอมมันมาด้านยกนะ
โอ้ มาด้านยก
เออ มาด้านคอมมิวนิสต์เท่านั้น เออ มาด้านคอมมิวนิสต์ แต่ว่าเฮายก เฮาสิเอาไม้ยกน้ำสิออก นะ โบราณนั่นก็คือเขาเห็น ออกดีซำนี้มันก็เลย เฮาบ้านเฮา หญ้าเฮาอยากใส่เฮาก็ปลดตัวนี้ออก เฮาปลดตัวนี้ออก เฮาก็ปล่อยไปแล้วนี่ นี่เฮาก็
เออ เอาตัวนี้ซุบเข้าสิติ
เออ ก็ซุบไปแล้ว
โอ้ น้ำออกแฮงอยู่บ่นะ
ธรรมดาอยู่
อ๋อ เอา พอ พอ พอวะเนี่ย ออกถ่ายป่นปลาแล้วก่อน ป่นปลาบ่
เออ
ใส่แล้วบ่
ป่นปลาเสร็จแล้ว
เดือดละ
เดี๋ยวจะใส่
เอาเด้อ ป่นปลาไปน้อง บรรยากาศ ใส่ ใส่
ตัดหน่วยแก้มันบ้านแก้วะ นี่ยกอันนี้บ้านมันแก้นี่ หน่วยมันแก้นี่มาตัดเอา
โอ้
เอาไปว่าน
หอมปี หอมปี
หอมปีแบบนี้ เพราะว่าเป็นก้างเลยนี่ ก้างมันนี่เฮากะว่าเนิมแก้มาตัด เฮา มึงสิปลูกปะไว้ มันก็สิ
หว่าน
แตกออกเลย ปะไว้
ปะไว้ซื่อ
เออ ปะไว้ มันสิแตก ปะไว้ จังมาบ่งเอาบัดนี้ งา
มันบ่ทันได้แก่เลยเนาะ
มันบ่ทันได้แก่นี่
นี่อันเขียวอยู่
เออ นี่มันกำลังสุก นี่มันกำลังสุก
เอาต้นมันน่ะไปปลูก ถ้ามันเป็นต้นจังซี่แล้วมึงก็บ่ต้อง
หรือมึงอย่าละ มึงเอาต้นมันซุมนี้ไปจังสิไปปลูกก็ได้
บ่ เอาเนอมันดีกว่าว่ะ มันจังสิขยาย
เออ แม่นอยู่
มันจะขยาย
แล้วนะ มึงก็เจ้าของปลูกไว้มันออก
เนาะ
กกหนึ่งได้หลายได้
อ๋อ โอ้ มะพร้าวหอมพันธุ์หยังนี่
น้ำว้าเขาตัว
บ่ เจ้าได้บ่ปลูกนี่
เออ
แก่แล้วบ่นี่พี่น้อง โอ้ สวนเพิ่นบ่ บ่อึดแต่อยากแนวกินพี่น้อง เกษตรผสมผสานของแท้พี่น้อง นี่คือ บรรยากาศ
เขาจะไปหาพ่อเขาบ่ไป
ไปอยู่ ไปอยู่
เขาจะไปหาพ่อเขา เขาจะไปหาพ่อเขาบ่ไปเนาะ ถ้ามีค่ารถ
ไปเอาเงินนะเพิ่นเมื่อคืนเพิ่นเว้า เพิ่นเว้า โตไปแล้ว โตไป โตอย่ามา ถ้ามึงมื้อไปนอนเฝ้าบ่ ไปอยู่ ได้เลยแล้วเจ้าของมื้อคืน
ไปไปไหนเนี่ย
ด่ากู โอ้ย ยิ่งด่ากูอีกแล้วไปว่ะ นึกได้อีกเมื่อคืนนึงหรอก มันก็เป็นห่วงของมันได้ทางที่แล้ว เจ้าเราบ่ต้องมาหรอก ผักใส่รถ เก็บมาหน่อยนะผัก
เอาอยู่ว่าส้มผัก
เอามาแล้วเว้ย
โอ้ แนวมัน แนวมัน
จักแล้วมันเป็นเรื่องมัน
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวก่อนบัดนี้ กินข้าวก็สิได้ทำงานนะบัดนี้ นี่คืออันแม่ตัวเล็กกับพ่อตัวเล็ก มานา เอาเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนครับ แล้วก็กินข้าวก่อนพี่น้องบัดนี้
เกี่ยวข้าวเจ้า
เกี่ยวข้าว
ข้าวเหนียวนะกะ 6 ไร่ 9 ไร่พุ้นแหละ
เกี่ยวเบิดบ่
เกี่ยวเอาเบิดตัว ดอกสิเอางัวมาให้เลี้ยง ผัวมีเงินเพิ่นมาอ้อยเอา
เมียใครใครก็รักเนาะ เคยมีแล้วได้เล่าแล้ว อันตัวเล็ก พ่อตัวเล็ก แม่ตัวเล็กพี่น้อง แดนเซอร์แพรวพราวพี่น้อง เดี๋ยวนี้ลูกสาวเพิ่นยังไปเดินสายอยู่แม่นบ่ เดินสายแถวใด กรุงเทพฯ พุ้นบ่ หรือ
กรุงเทพฯ บ่เลย
กรุงเทพฯ
อยู่ไสแหละ แถวใดแหละ
บ่
กรุงเทพฯ
อ๋อ
ติดตามหาน้องอยู่
บ่ อันนี้มานา อันเกี่ยวข้าวพี่น้อง ไว้เจอกันกับบรรยากาศหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็จบคลิปก่อนพี่น้อง ไว้เจอกับอีกคลิป EP 2
คนลาว